เราเย็บกับปกแล้วนี่นะคะ เราตัดตรงนี้เราตัดหัวผ้าเล็กเลยค่ะแต่ว่าตรงที่โค้งๆตรงนี้เราต้องทำฟันปลานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เป็นจีบค่ะ ช่วงโค้งๆตรงนี้นะคะคือถ้าเราพับไปเลยนะคะ ตรงนี้ ผ้าข้างในเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นจีบเห็นไหมคะเขาจะทับกันเนี่ยค่ะ นะคะดังนั้น ตรงที่ตำแหน่งโค้งๆอย่างเงี้ยเราก็ พยายามตัดให้เขาบางลง ใช้โคน ก็คือส่วนนี้นะคะ เข้าไปแล้วก็หั่นออกนะคะ ไม่ว่าจะกับปกกับกระเป๋าส่วนไหนก็ตามที่มีโค้งๆแบบนี้ค่ะเราใช้ฟันปลาช่วยได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อกรรไกรที่เป็นตัดฟันปลานะคะเพราะว่าอย่างเงี้ยพอเราเจอโค้งเล็กเนี่ยกรรไกรตัดฟันปลาไม่สามารถตัดแบบนี้ได้นะคะ ตรงนี้คือข้างหลังพี่หงยังไม่เย็บตัดนะคะ นะคะแล้วเราก็จับอย่างนี้ แล้วก็รีดลงไปเลยค่ะ รีดล้มมาฝั่งในนี้ก่อน เวลารีดผ้าพยายามจับเนี่ยให้จังหวะที่รีดครั้งแรกเนี่ยได้เลยนะคะ นะคะเขาก็จะโค้งตามรูป อันนี้ด้านในนะคะพอเรารีดด้านนอกแล้วเราก็มารีดด้านใน ไถผ้าเขาลงไปเนี่ยค่ะไม่ให้เขาปิ้น นะคะ แล้วทีนี้ เราก็มาขีดเส้นนี้ค่ะ เราขีดเส้นอย่างนี้เนี่ย นะคะเส้นจริงเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เวลาเราเดินเส้นหรือเวลาเราเข้าเนี่ยเราจะใช้เส้นนี้นะคะ นะคะไม่ถึงหุนนะคะไม่ถึง1หุนประมาณครึ่งหุนนะคะเราจะใช้เส้นนี้ค่ะ ปกเสื้อก็จะมีซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ หาตำแหน่งหัวไหล่ด้วยนะคะเช็ค ด้วยการเช็คเนี่ยค่ะ อันนี้ของฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราจับอย่างนี้แล้วเราก็ดูว่าหัวไหล่อยู่ตรงไหนเนี่ยค่ะเราก็ติ๊กลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าคอ เขาเป็นซิปหลังนะคะ เราจะเข้าจากข้างใน อย่างเงี้ยคือเข้าจากข้างในเราก็ เดินเสร็จแล้วเราค่อยเย็บตัดตรงนี้นะคะแล้วเราก็มากดตรงนี้ พอกดตรงนี้เนี่ยเขาจะตกร่องพอดีนะคะโดยการที่เราจะต้องกินหัวผ้าเข้ามาจากที่เราขีดนะคะถ้าเราเย็บตรงเส้นที่เราขีดเนี่ยเขาก็จะไม่ตกร่องนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องทำรอย เริ่มต้นตรงนี้ด้วย พี่หงใช้ปากกาเพราะว่าผ้าอันเนี้ยเขาไม่ทะลุค่ะ ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้านะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้น แล้วเราก็เดินกินเส้นเข้ามาหน่อยหนึ่ง ตอนเริ่มต้นเนี่ยสำคัญนะคะ ก็ต้องแบบไม่ต้องรีบร้อน ระวังหน่อยนึงเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเลาะค่ะเย็บครั้งเดียวให้ผ่าน